รีวิวก่อนส่งมอบเป็นธรรมเนียมของทางเรานะครับผมรีบเดินมาดูเลยนะพรุ่งนี้เราต้องส่งมอบรถให้กับลูกค้าแล้วซึ่งวันนี้มันก็ตอนเย็นแล้วใช่ไหมเอ่ยก็ลองมาดูว่ารถของเราเนี่ยจะเรียบร้อยขนาดไหนซึ่งคันนี้ที่ผมตรวจให้แล้วก็คือขัดสีเคลือบเงาให้แล้วเป็นอย่างดีแล้วก็ที่ได้คุยกับลูกค้าไว้นะครับมีนี่แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะนี่ใหม่กิ๊บเลย สีนี่แบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับแล้วก็นี่ครับ สายพาน timing ปกติแล้วอ่ะมันต้องไปเปลี่ยนอีกทีตอนสามแสนโลนะครับแต่ทีเนี้ยรถคันนี้มันเคยเปลี่ยนมาแล้วตอนเลขไมล์แสนห้าใช่ไหมแต่ว่าเลขไมล์ปัจจุบันมันอยู่สองแสนสองแต่ผมก็เลยบอกลูกค้าว่าไม่เป็นไรพี่ผมเปลี่ยนให้เลยลูกค้าก็จะได้ไปใช้อีกหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับแต่ถ้าตอนที่เราต้องบอกก่อนนะถ้าตอนที่ว่าตอนเลขไมล์สามแสนอ่ะมันมีไฟโชว์อ่ะถ้าคุณลูกค้าจะไปดับไฟก่อนก็ได้หรือจะเปลี่ยนไมล์เองอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับนี่ มีการคัดล้างทำสปาทุกซอกทุกมุมให้แล้วเป็นอย่างดี
ปีอะไรนะคะ
รถปี สองพันสิบสาม อ้างอิงได้จากแผ่นเพจและเดี๋ยวผมมีเอกสารการยืนยันมาให้ดูนะครับ ซึ่งของเหลวผมถ่ายให้แล้วนะครับของเหลวถ้าเป็น น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายอ่ะถ่ายที่ศูนย์บริการ KR Smart Car เพราะเรามีศูนย์บริการของเราแต่ น้ำมันเกียร์ครับ มันเป็นเกียร์ออโต้ไงเราต้องเข้าศูนย์นี่ ไปถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์มานะครับถ่ายเมื่อ อ๋ออันนี้ไอ้ครั้งต่อไปนะครับขออภัย นี่ครับค่าใช้จ่ายโดนแบตโดนอะไรก็เรียบร้อยนะถ่าย น้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็เปลี่ยนแหวนรองตัวถ่ายเรียบร้อย นะครับเปลี่ยนแหวนไปสองตัวโอเค แล้วก็นี่คันนี้ก็เรื่องยางอ่ะผมก็ดูแลให้แล้วนะครับอันนี้จริงๆมันคือยางใหม่นะ ผมเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อตัวรีโวนะครับ นี่สวยๆเลยตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ระบบ วี เอ็น Turbo นะครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันแล้วก็นี่ครับลองดูข้างใน ไม่ค่อยอยากโดนรถลูกค้าเลยกลัวรถเขาเปื้อนนะครับนี่ นี่ครับ เป็นไงครับ ถูกใจไหมเอ่ย ก็ท่านใดที่ ตามหารถสวยๆแล้วก็มีรับประกันแล้วก็ดูแลให้เป็นอย่างดีเหมือนรถตัวเองแบบนี้ครับ อย่าลืมนะศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้านี่นี่ครับก็จะเป็นพวกเอกสารอะไรพวกนี้มีให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ใบถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อ๋อป้ายป้ายภาษีพอดีผมแปะให้แล้วอันนั้นก็ไปขาดนู้นเลยนะ หกเก้าปีนี้ปีนี้เป็นอะไรปีหกแปด ใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วมันขาดช่วงเดือนธันวาเพราะว่าจดทะเบียนอายี่ห้าธันวาปี หกแปด และทีเนี้ย ผมคิดว่าเอ๊ะมันก็จะอีกแป๊บเดียวคุณลูกค้าก็ต้องไปเสียตังค์ต่ออีกไม่เป็นไรครับขาดต่อก่อนได้สามเดือนผมไปต่อมาให้เรียบร้อยก็ขายทีก็นู่นอ่ะยี่สิบห้าธันวาปีหกเก้าใช้เป็นปีเลยนะครับ
นี่คือสภาพรถปี สองพันสิบสอง นะคะ
สิบสาม
เก้าสิบสาม
อ่าสิบสามนะครับแล้วก็มีเป็นพวกพายงพยางปูพื้นผมก็ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้ได้เป็นตัว Minor Change นะครับถ้าตามที่เขาได้เรียกกันแล้วก็ที่ราคาก็คือสามแสนกว่าบาทแต่วันนี้ที่คุณลูกค้าจบไปจบได้ไปสองเก้าเก้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันโดยที่ไม่บวกค่าใช้จ่ายเลยพวก
ปิดให้หน่อย
ของเหลวที่ผมถ่ายให้ผมไม่บวกราคาเพิ่มนะครับภาษีพรบทุกอย่างมีให้ผมไม่บวกราคาเพิ่ม นะครับนี่ ค่าโอนฟรีทุกอย่างฟรีจบแค่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับนี่ดูสิตัวรถเงาสะท้อนเลย นี่ดีนะไม่มีแดดถ้ามีแดดผมไปโชว์กลางลานแล้ว <laughs> พอดีฝนจะตกไงแล้วก็นี่ครับแม็กไลเนอร์ อันนี้ก็ใส่ให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็นี่ลงน้ำยาให้แล้วนะครับเงาเงาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้าอาจจะมีแบบลงซ้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ด้านท้ายสวยๆเลยนะครับผม
ยางอะไหล่บอกไม่แรง
บล็อกแม่แรงมีเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยางอะไหล่นี่มีเรียบร้อยนะครับนี่ช่วงล่างเป็นไงครับ จิ๊บเลย นี่รถขัดล้างรอส่งมอบจะสวยเลี่ยมแบบนี้เลยจะรถปีใหม่ปีลึกปีอะไรเนี่ยผมทำให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็
หมายถึงว่าเราอ่ะรีวิวชอบรีวิวก่อนไง
ใช่ นี่ โอเคเลยนะครับทุกอย่าง โอ้โหส่วนตัวยังชอบเลยนะครับ ชอบกรรมวิธี ในการทำของ KR Smart Car ของเรานะครับเราไม่ได้อวยตัวเองนะแต่เนี่ยทุกขั้นตอนแบบพิถีพิถันอย่างมากเลยนะครับผม อ่า แล้วก็นี่ด้านข้าง กำลังทำสปากันอยู่นะครับอันนี้ผมผมไปซักมาแล้วนะครับผมแล้วก็เบาะก็ซักมาแล้วนะครับนี้ประกอบแล้วก็เดี๋ยวเช็ดขัดถูทั่วไปนะครับ แล้วก็มีอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคขนาดตรงนี้มันแกะได้อะไรได้ก็คือแกะไปซักให้หมดเลยนะครับ นี่เป็นไงครับ
เปิดทางนี้ให้หน่อย
อ่ะได้ครับผม เริบเห็นเห็นผมหยิบผมจับเหมือนแบบไม่ค่อยกล้าโดนรถไม่ใช่อะไรนะกลัวรถกระเปื้อนนะครับ นี่รถปีสองพันสิบสามครับ เหมือนได้รถใหม่อ่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่าเลขไมล์มันสองแสนนะอารมณ์เหมือนรถใหม่เลยนะครับแล้วคันนี้เจ้าของเดิมเขาก็ดูแลมาดีนะกินรถวีโก้ยังอยู่เลยนะครับ ดูได้เลย นี่ได้ multi ด้วยครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวแชมป์ Minor Change คอนโซลกลางนี่เรียมๆเลยเกียร์ออโต้นะครับต้องย้ำแล้วย้ำอีก นี่รับรองได้ว่าพรุ่งนี้คุณลูกค้าไม่เห็นเนี่ย ถูกใจแน่นอนนะครับผม โอเคก็ท่านใดที่สนใจแบบนี้ไม่ใช่รุ่นนี้นะคือแบบกรรมวิธีแบบนี้นะครับผม
แบบนี้น่าจะหาไม่ได้แล้ว
โทรมาได้ที่ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้าครับหรือแอดไลน์ เค อาร์ วาย ศูนย์ ศูนย์ เก้า ได้เลยครับฝากกดติดตามกด subscribe กันเยอะๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ